ถ้าใครอยากจะแบบหน้าเด้งหน้าสวยแนะนำเลยว่าทำได้ แต่ไม่ควรทำเยอะนะคะอ่ะ พอเราทำท่านี้จบเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บมือข้างนี้ค่ะมือข้างนี้วางลงตรงนี้ วางเลยนี้ นี่เห็นไหมคะนี่คือมัดกล้ามเนื้อของคนเราที่เมื่อลอกหนังถลกหนังหน้าออกเนี่ยมันจะเป็นลายกล้ามเนื้ออยู่แบบนี้เลยค่ะ นี่ นี่คือลายกล้ามเนื้อมัดอยู่บนโหนกแก้มเราเป็นแบบนี้ ส่วนมือฝั่งเนี้ยคือลายกล้ามเนื้อเราจะอยู่แบบนี้ไขว้อยู่แบบนี้ ดังนั้น เราลากขึ้นมาแบบนี้ในการเก็บน้ำเหลืองแล้วมือข้างนี้ค่ะเราจะลูดลงแบบนี้ค่ะ ดูนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สวัสดีห้าร้อยคนค่ะสาม สี่ และห้ากำลังเห็นร่องไหมมีใครกำลังเห็นร่องโผล่ละหนึ่งเนี่ยเริ่มมาละเริ่มมาละเริ่มมาละนะคะ หนึ่ง ดึงตรงนี้ไว้นะดึงตรงนี้ไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า นะดึงตรงนี้ไว้ต่อค่ะ ดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าทำไมถึงต้องทำทำไมต้องทำท่านี้คะคุณน้องขาเพราะนี่คือการพาของเสียที่เราโกยตรงนี้ ทิ้งลงมาข้างล่างให้เร็วขึ้น ทิ้งมาข้างล่างให้เร็วขึ้นแล้วก็ใช้มือของเราลูดน้ำเหลืองลงมาที่ไหปลาร้า ดึงไว้นะดึงไว้ หนึ่ง สองอย่าอย่าช็อกนะเห็นหน้าน้องรอบนี้เดี๋ยวมันจะชัดมากเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูนะอย่ากระพริบตา สวัสดีค่ะทุกคนนะคะอ่ะทุกคนดูค่ะ ตึ้ง เห็นอะไรบ้างคะอ่ะยืนนั่งนิ่งๆให้ดู มีใครเห็นอะไรบ้างเห็นมุมปากยิ้มตอนนี้ยกไหมคะ เห็นหนวด <laughs> เห็นหนวดโอเค อืมเห็นหนวด เป็นผู้หญิงเซ็กซี่ค่ะมีหนวด <laughs> เอามาเห็นอะไรคะ หน้าไม่เท่ากันหน้าตึงคิ้วยกหน้ายกชัดมากติดตามพี่ตั้งขายครีมคุณยายนานมากแล้วตอนนี้ยายไปไหนยายยังอยู่ค่ะยังแข็งแรงมากๆเลยค่ะยังสวยหน้าเด้งแข็งแรงมากเลยนะคะ ชัดมากหน้าเรียวหน้าไม่เท่ากันหน้าแฟบแก้มยุบแก้มกระชับหน้ายกข้างหนึ่งมุมปากยกร่องแก้มหายสุดยอดเลยแก้มตอบเรียวหน้าข้างหนึ่งเรียวขึ้น เห็นอะไรคะ